สวัสดีตอนเช้าครับผม สวัสดีตอนเช้าวันนี้นะครับผมดูดีครับ โยนหญ้าให้แล้วดูครับว่าแม่แป้นเราจะกินกับอ๊อดได้หรือเปล่าครับ ดูสภาพดีครับผม โยนหญ้าให้กินนะฮะก็ หอบหญ้าไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราเอาหญ้ามาใหม่นะครับ วันนี้เราจะมาสวัสดี FC นะครับ ให้ พูดคุยกับแป้นหน่อยอ๊อดหน่อยนะครับ ว่าเป็นไงบ้างครับ วันนี้เราก็ให้มาอยู่ร่วมกันนะครับ ผมมากินหญ้าด้วยกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้กินด้วยกันหรือเปล่าครับ ดูอ๊อดดีครับ แอบเอาไปกินเชือกเดียวเลยนะครับ งกมากนะครับผมเดี๋ยวเราไปไรนะครับ เราไปเอาหญ้ามาให้กินใหม่กันนะครับผม สวัสดีจ้า แม่สวัสดีจ้า อ๊อดสวัสดีครับยังลูกฮะ ครับยังสุดหล่อ แม่สวัสดีค่ะลูกข้าสวย สวยด้วย โอ้โหคนละมัดนะอย่าดื้อนะ นะ โอเคพอแถวเฮ้ย เดี๋ยวสวัสดีครับก่อนแล้วอ๊อดสวัสดีครับมา สวัสดีป้าแป้งสวัสดีค่ะกันแล้วสวัสดีครับแป้งครับยังลูกสวัสดีจ้า สวัสดีนะครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้เราก็ นี่แหละกิจประจำวันของเรานะครับ คือพาช้าง มากินหญ้าด้วยกันนะครับ วันนี้นะครับก็ไม่ได้ มีอะไรมากมายนะครับ มาให้ FC นะครับ ได้เห็นแม่แป้งกับอ๊อดนะฮะเรากินหญ้าด้วยกันนะครับ ผม นี่ดูอ๊อดดีครับผม โอเคครับอ่ะอ๊อดดิข้าปากหน่อย อ้อยหน่อยขอบคุณครับ FC แล้วเลยอ๊อดสวัสดีครับยัง ครับโบนดี อ้าวสุดหล่อสวัสดีค่ะสวยคนสวยสวัสดีค่ะยังลูกคนสวยแล้ว อ่ะ สวัสดีค่ะสวยค่ะ อ๊อดไม่ให้กินเหรอคะ ทำไมอ๊อดไม่ให้กินเหรอลูก อ๊อดเก็บไว้กินคนเดียวเหรอลูก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อให้รางวัลนะอ๊อดอ้าปากแล้ว บ๊ายบายเลย เดี๋ยว ก่อนวางหญ้าลงอ๊อด วางหญ้าลงอ่ะ บังหมดเลยเนี่ยนี่นะครับเราก็มาอยู่กับอ๊อดกับแม่แป้นเรานะครับก็เป็น คู่รักนะครับ ดูดิครับแป้นยาวยาพี่อ๊อดยาวยาแป้นก็มีนะลูกไม่ชอบแย่งหญ้าเขาเนี่ยนะเดี๋ยวนี้ ดูเห็นไหมอ๊อดเก็บเลยเห็นไหมพ่อสาวางให้กินแล้วนะ เอาไปปุ้นหน่อย หญ้าจะบาดแล้วเนี่ย อ๊อดชอบกินนะลูก เฮ้ยมาแป้นมา แป้นหน่อยค่ะแป้นคนสวย หิวยังลูก ต้น หิวยังคะ แป้นหิวแล้วเหรอ อ๋ออ้าปากบนสูง วันนี้ FC แม่ FC เลยนะค่ะวันนี้ FC นะค่ะลูกมียัง โอ้โหนะครับ อ๊อดหมดแล้วลูกหมดแล้วนะ ออสจะขอกินเรื่อยๆเลย ไปหน้าวุ้น นี่นะครับเราก็พาแป้นเรานะครับแป้นวันนี้เราเดี๋ยวตอนบ่ายๆนะครับเราจะพาแป้นเราไปอยู่ในป่าอีกวันหนึ่งนะครับผมก็ ตรงนี้ต้องขุนกันหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงนี้หุ่นก็เริ่มลดลงนะฮะเราจะขุนกันให้ อ้วนกว่านี้หน่อยนะครับแป้นเรานะครับส่วนอ๊อดเรานี้ก็คงจะไม่ขุนเท่าไหร่มากนะครับเพราะว่าเป็นช้างพลายที่ ขุนมากก็อาจจะอันตรายกับตัวเรานะครับตกมันอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ให้พอดิบพอดีนะครับไม่ให้อ้วนมากหรือให้ผอมเกินไปนะครับเอาแบบพอเหมาะนะครับผม นี่ฮะ แป้นหิวยัง ฮะ แป้นสบายดีไหมลูกสบายดีไหม สวัสดี FC หน่อยค่ะสวัสดีครับ ค่ะ แป้น สบายดีไหม ดูอ๊อดดิพ่อห่วงอยู่เรื่อยเลย ดูวันนี้ก็ไม่มีรางวัลอะไรให้มากนะครับก็จะมีแต่ โอ้น้ำอ้อยเราหมดแล้วนะครับหมดแล้ว FC นะครับแค่นั้นบนน่ะ บน เดี๋ยวก้อนเดียวแบ่งคนครึ่ง มาเร็วไหมไปก่อนหน่อยเร็วก่อนหน่อย ก่อนหน่อยครับ ออดเอ้ยก่อนหน่อยสุดหล่อก่อนหน่อยค่ะ ก่อนหน่อยครับผมนี่นะครับผม ก็เป็นช้างที่เราดูแลกันตลอดนะครับก็ มีอะไรเราก็จะให้เขากินนะครับผม ยามว่างก็ให้เขากินด้วยกันอย่างนี้นะครับแต่ก็คงไม่ทันอ๊อดนะฮะดูการกินดีครับ ไม่ทันนะฮะแป้นเราไม่ทันจริงๆนะแป้นไม่ทันอ๊อดใช่ไหมลูก แป้น ใช่ไหม แป้นเป็นไรลูกเป็นไรเหรอ แป้นไม่ได้กินเหรอ กินเร็วๆหน่อยนะ เห็นไหมอ๊อดกินเยอะกว่าแป้นอีกนะ โอ้นะครับวันนี้ก็แป้นเราก็สบายดีนะครับผม เดี๋ยวเราไปเอาหญ้ามาให้อีกนะหมดแล้วเรามีอีกนะครับผม อยู่นี่ก่อน เอาดึง แกะเชือกให้นะครับ คนละอ๋อได้เดี๋ยวนะ คนละหนึ่งมัดนะ โอเค ขอบคุณหรือยังขอบคุณพ่อยังลูกฮะ แอนขอบคุณพ่อยัง อ๊อดขอบคุณครับหรือยังลูกฮะได้รางวัลแล้วทำไงขอบคุณหรือยัง ฮะอ๊อดขอบคุณหรือยัง อ๊อดครับหรือยังลูก อ๊อด อ๊อดเอ้ยครับยัง โอ้โหนะครับ วันนี้ก็พา มาชมกินหญ้าด้วยกันหน่อยนะครับ ดูความงกสิครับผม ไม่มีใคร จะเท่าเทียบพลายอ๊อดแล้วนะฮะตอนนี้นะ ดูบางหน้าบางตาหมดนะฮะ อากาศดีนะครับวันนี้บรรยากาศดีมากนะครับ ก็ไม่มีรางวัลให้แล้วนะครับนอกจากหญ้านะครับ กล้วยอ้อยเราไม่มีนะครับ นี่นะครับวันนี้ก็พามาชมพลายอ๊อดสุดหล่อกันหน่อยนะ หล่อมากนะครับผมก็ผิวพรรณสวยนะครับผมวันนี้อาบน้ำมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ฮะ โอ้โหนะครับดูหุ่นห้างหน่อย ก็ไม่ถึงว่าอ้วนมากนะครับไม่ถือว่าผอมมากนะครับก็หุ่นพอดีนะครับ นี่แหละที่เราต้องการนะหุ่นแค่นี้นะครับผมคือไม่อ้วนมากเท่าไหร่แล้วก็ไม่ผอมมากเท่าไหร่นะหุ่นพอดีนะครับ ช้างพลายนี่แทบพอดีนี่ก็ ดีสำหรับควานนะครับผม คือเขาจะได้ไม่ตกมันแล้วก็ จะได้ไม่ผอมเกินไปนะครับผอมไปก็ไม่ดีฮะต้องพอดีนะครับผม อยู่กับช้างก็ต้องรู้นิสัยเขานะอ๊อดนี่รู้นิสัยดีเลยนะครับ ช่วงนี้เดือนปีนี้ยังไม่ได้ตกมันเลยนะก็อายุได้นะครับอายุ40กว่าแล้วนะครับ อ้วนนิดอ่อนหน่อยก็น่าจะตกมันได้เลยนะเชือกนี้นะครับ ช้างนี่ถ้าบอกเราก่อนว่าเขาจะตกมันก็เราก็สามารถที่ ให้อ้วนได้นะครับเวลาเขาตกมันเขามักจะไม่บอกเรานะครับบางทีเราเป็นควานเขาอยู่กับเขาตลอดบางทียังไม่รู้เลยนะครับว่าเขาจะตกมันนะครับ แต่บางทีก็รู้นะครับมันก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับ ถ้าเรารู้ตลอดก็คงดีนะครับ ถ้าบ่งบอกก่อนนะ ก็เคยตกมาหลายครั้งแล้วครับ ก็ ฟาดอารมณ์ใส่ควานตลอดเลยนะครับ ก็ไม่ไว้ใจกันนะครับ เนื่องจากเราก็อยู่ด้วยกันตลอดนะครับ นี่นะครับแม่แป้นเราก็มาทักทายแม่แป้นด้วยนะอ๊อดเราก็กินหญ้าอยู่ แป้นเราโออาบน้ำนิดนึงนะครับ พอดีท่อแตกนะครับผม ก็ไม่ทันได้อาบน้ำเกลี้ยงนะครับท่อแตก เราไปซ่อมท่อนะฮะ นี่นะ ก็เลยอาบน้ำนิดนึงนะครับหุ่นห้างก็ต้องมาขุนกันหน่อยนะครับ ถามว่าผอมเกินไหมแป้นเราก็ยังไม่ได้ผอมเกินนะครับก็ยังพอใช้ได้อยู่นะ อ้วนกว่านี้นิดนึงนะครับแป้นเรานี้แบบ คือจะอ้วนกว่านี้ก็ตั้งแต่เลี้ยงมาก็ไม่อ้วนมากเท่าไหร่ก็ประมาณอ้วนกว่านี้นิดนึงนะครับ คือเป็นช้างที่กินหญ้าไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ นะแป้นสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า FC หน่อยเร็ว สวัสดีจ้า เป็นไงอร่อยไหมลูกอยู่กับพี่เป็นไรบ้าง อยู่กับอ๊อดเป็นไงบ้างลูกดีไหม โอ้นี่หญ้าของเขานะครับ โอ้ไม่มีรางวัลให้แล้วนะแป้นพ่อมีรางวัลให้นะลูก กินหญ้าไปก่อนนะ แป้น โอ้นะครับนี่ดูดิสุดหล่อของเราก็ปลูกผมอีกแล้ว นะครับผมนี่นะฮะสวัสดีตอนเช้าด้วยนะครับ ก็เรามาดู การกินหน่อยนะครับสไตล์ช้างพังกับสไตล์ช้างพลายนะครับดูการกินของอ๊อดดีครับ ไม่ยอมให้หญ้าตกที่ไหนนะครับดู นี่ฮะตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะครับผม หอบมานะครับกลัวแป้นเราจะแย่งไปกินนะครับผม อ๊อดเราบอกเลยว่าเชือกอื่นเนี่ยมากินกับอ๊อดไม่ได้นะครับ มาแย่งไม่ได้นะครับถ้าเขาไม่ถูกใจนะครับคือไม่ได้คุ้นเคยกันนี่แย่งกับเขาไม่ได้เขาจะ ทำให้เลยนะครับผม แต่ถ้าเป็นแม่แป้นเรานี่ก็ไม่เป็นไรเขาก็เคยอยู่ด้วยกันนะ อ๊อดสวัสดี FC นะลูกอ๊อดสวัสดีครับยัง ครับ FC ยังลูก ครับ FC หน่อย โอนสูง อ้าวสัญลักษณ์ดีใจหน่อยนี่นะครับผม ก็เหลืออีกมัดหนึ่งนะอ๊อดเราแต่แป้นเรามัดเมื่อกี้เราให้พร้อมกันนะครับดูหมดก้อนนะครับ นี่ ดูครับ ช่วงนี้หญ้าก็จะอ่อนหน่อยนะครับเนื่องจากหน้าฝนนะจะเขียวมากเลยนะช้างก็จะ มักจะกินบ้างไม่กินบ้างนะครับผม เขาก็จะ อมไปด้วยน้ำเยอะนะครับอาจจะหนุ่มเกินไปนะครับผมหญ้าเราเขียวนะครับ หน้าร้อนนี่จะกินหมดเลยเกลี้ยงเลยนะครับไม่มีเศษให้เหลือนะครับ แต่หน้าฝนนี่อาจจะเหลือเศษให้หน่อยนะครับ พลายอ๊อดของเราอายุ40กว่านะครับผม ราวๆประมาณ40 49ได้หรือเปล่าครับนะประมาณนี้เลยนะเราก็ ลืมๆหน่อยแล้วฮะแป้นเรา24นะครับเป็นช้างพัง มีลูกมาแล้วเชือกหนึ่งนะครับ น้องน้ำทิพย์นะครับผม แต่อ๊อดเรานี่ยังโสดนะครับโสดยังซิงนะครับ ไม่เคยมีลูกนะครับอาจจะไม่มีแล้วนะฮะ ไม่สนใจ ตัวเมียนะครับผมไม่ค่อยสนใจนะครับ พอเราขุนให้อ้วนมากเรื่อยๆนะอาจก็ ตกมันเลยนะครับ หุ่น ไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยสนใจนะครับพอ เราขุนให้อ้วนมากๆก็ตกมันนะฮะ บางที ติดตัวเมียเนี่ยก็ลำบากเลยนะครับไม่ให้ควานเข้าใกล้เลยนะฮะ บางทีก็อาจจะทำตัวเมียได้นะครับผมนี่นะอ้าวของเขาหมดละ ดูดิ ดูดิครับ ไปแย่งหญ้าแป้นอีกละ <laughs> แป้นก็หลับหูหลับตานะครับทำอะไรไม่ได้อ๊อดตัวใหญ่กว่า ดูความสูงนี่ครับ2 เมตร 9นะครับอ๊อดเราสูง2 เมตร 9นะแป้นเรา2 เมตรกว่า แป้นเรา2 เมตร เมตรกว่าเกือบประมาณ2 เมตรนั่นแหละแต่แป้นเราไม่เคยวัดนะฮะ เพราะว่ายังไม่ได้วัดกันเลยนะ ราวๆประมาณนะครับผม ประมาณเมตรกว่า2 เมตรนะนิดๆนะฮะคิดว่านะครับผม เรานี้2 เมตร2 เมตร 9นะครับ โอเคนะครับวันนี้เราก็จะมาชม พายอ๊อดกันตั้งแต่เช้านะครับ ให้ FC หายคิดถึงกันหน่อยโอ้โหดูฮะ หอบแม่แป้นเราเลยนะครับดูนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา กินหญ้าตรงนี้หมดนะครับเราจะพาแม่แป้นเรานี้ไปใช้ชีวิตในป่านะครับ ให้ไปหากินในป่า นะครับผม สวัสดีตอนเช้าด้วยนะครับนี่นะครับแป้นว่าไงลูก ว่าไงคะคุณสวย ว่าไง ทักทาย FC หน่อยเร็ว ทักทาย FC หน่อยค่ะ อ๊อดทักทายหน่อยลูก นี่พายอ๊อดนะครับผม อ๊อดว่าไงครับสุดหล่อ ว่าไง นะอ๊อดว่าไงลูก <laughs> อ๊อดเราก็คือ พอวันดีต้องใช้เสียงจากปากนะลมปากต้องใช้แรงมากนะครับผมบนบน มาบนบน เอ๊ะนะครับ ก็ดิ นี่นะครับเราก็อยู่กับอ๊อดนะแล้วก็แม่แป้นเรานะครับผมวันนี้ก็มาทักทาย FC นะครับแต่เช้าเลยนะครับต้องบอกว่าสองพี่น้อง คู่รัก ของเรานะครับก็สบายดีบ๊ายบาย FC หน่อยลูกบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้าคนสวย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า กดไลค์กดแชร์แม่แป้นด้วยนะ ฝากติดตามแม่แป้นเราด้วย ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาพา FC มาทักทายกันแต่เช้านะครับ ยังไงขอให้ทุกท่านนะมีความสุขนะครับผม <laughs> กับวันทำงานของเรานะครับ ก็ทำงานทุกวันนะครับผม ไม่มีวันหยุดนะฮะ เพราะเราต้องดูแลสัตว์ใหญ่ของเรานะครับ ช้างนะครับ ก็ต้องขยันกันหน่อยนะครับ ช่วงนี้นะครับ โอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีนะครับ บ๊ายบายนะครับผม อ๊อด บ๊ายบายหน่อยลูก แป้น บ๊ายบายจ้ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อย สุดหล่อ แป้น บ๊ายบายหน่อย แป้น โอเคครับ บ๊ายบายครับ